เกาะที่อุดมสมบูรณ์ไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะไปเยี่ยมเยี่ยมไอ้บูเบิร์ตกัน โอ้โอ้ตกอีกแล้ว Merry Christmas
ที่นี่เป็นของข้า
Hello
ดูมันทำ
และใครจะทำไม
เฮ้ยอย่าโดหิน
ไม่ได้โดไม่ได้โด
โอ้ย
บินสูงสูงดินั่นไง บินสูงสูงอ่ะ
เอา
เขาให้อุปกรณ์ redstone มาไม่ได้ใช้ทำอะไรเลย
ใช่ โอ้โหเฮ้ยไอ้มีดูสวย ที่นี่เป็นของข้าเว้ยไปไกลไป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 
ดูมันโดของในกล่องไปที่ห่วงอะ ห่วงจริงเลยของในกล่อง
เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค เหล็กไม่ต้องเอา ลุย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 
เมดูซ่าทำอะไรอ่ะ อย่าโกงเด้
มันดู Battle Round
ผมไม่ชอบโกงอ่ะรู้เปล่า
ยังไง
ได้เวลาเอ่อคราฟหรือนะครัช
เออ อย่า
ไอ้บูเบิร์ตอยากเห็นอะไรที่มันทรมานใจไหม
ยังไง
ดูนี่ดูนี่
แป๊บหนึ่ง ชีวิตบัดซบ โอเค เฮ้ยไม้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 อันสุดท้าย
เมเมดู
อย่าอย่าโด
เราจำเมดูซ่าปลูกต้นไม้ไปแล้วแล้วทำไมต้นไม้มันกลับมาเหมือนเดิมอ่ะ ไอ้ต้นไม้มัน
ก็ฮะ
มีมันมีบนบิวอยู่ในถังอยู่ในนั้นอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่คือตอนแรกตอนแรกต้นไม้มันหายไปแล้วไง
ก็ก็ sapling ตกอ่ะก็คงจะเป็นผู้โชคดีที่ sapling ตก เออ sapling
มันมัน
ไม่ค่อย
มันเหลืออยู่ในกล่องอยู่หนึ่งอันไม่ใช่ได้หรอก
ยังไงดีเนี่ย
เยี่ยม โห เรากำลังจะไป ฆ่าบูเบิร์ดนะครับ
เกาะ
ฝันไปเถอะ
โอ้โหอย่าให้ฝันเลยไอ้มีดูสวยยาก
ฝันไปเถอะ
ต่อดี ต่อดีเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
โอ้ โอ้
อะไรกันนะดุน
เกือบตายครับ
อ๋ออันนี้มีแล้ว มีหนังอยู่แปดอัน
เราเป็นสีเขียวอะไม่ใช่นะเราเป็นสีแดงครับ
มีหนังอยู่แปดอันทำอะไรดีกางเกง
เก็บเก็บอ่าโอเค เก็บได้ได้
กางเกงสีเขียว เรียบร้อย อุตส่าห์มาแต่ง
เราเรามีเพชรตั้งหนึ่งเม็ดเนี่ย
เฮ้ย
ยอมยอมแพ้แล้วเอาเอาเพชรไปเอาไหม
เมดูซ่ามาทุบบล็อกผมตรงนี้ทำไมเนี่ย
<laughs> ให้เซียวเล่นเนี่ย
เนี่ยเออ นี่ก็โซนจัง
นี่ทำเกาะคล้ายๆผมเลยเนี่ยถ้าทำเกาะแบบนี้แสดงว่าต้องชนะชัวร์
คิดว่าไม่น่าใช่ เอาพวกนี้ไปด้วยดีกว่าเผื่อได้ใช้
มันยึดเกาะ หืมดูมันยึดเกาะสิ แล้วก็ไม่บูรณะด้วยนะ
อย่าดี เยี่ยม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอ๋อ เอาพวกนี้ไปด้วยเผื่อได้ใช้ เฮ้ย <laughs> ตายแน่
โอ้ มันตาย
ธนูมีแปดดอก
มีธนู
เขาดีไปแล้วโอ้ยเก็บหินก่อน เก็บหินเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
มีธนูมันก็ต้อง ทำทำทางสองเลนครับเพื่อจะได้ไม่ตก เมื่อกี้นี้มีของ โบนัสจากสวรรค์มา
ฮะเมดูซ่าเสกอะไรอ่ะ
ไม่ได้เสกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ออกไปดู command ซะเลยอ๋อมันมีมันครีเอทีฟนี่หว่า
ดูของมัน
ครีเอทีฟมันดู command ได้ผมน่าจะเซตไฟล์ให้มันอย่างเดียว
หันหลังไปดูอะไรดิ
คุณ
ครอบครัวหันษา
พวกเนี้ย คุณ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 นะแก๊งเนี่ย แก๊งนี้คุณคุณแก๊งผู้มีอุปการะคุณคนครับ
คุณบูเบิร์ตมีเกาะแค่เกาะเดียวนะครับแต่ตอนนี้ผมกำลังจะมีหลายเกาะมาก
นี่ดูดี ดูดีเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเจอธนู
เนี่ย
เจอธนูสอยเดี๋ยว
นี่เอาหงหาหนูเยอะเยอะมาก
inventory เริ่มเต็ม
อย่าว่าแต่คุณเลยครับผมก็เต็มแล้ว
อ๋อตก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 
ฟัด ไอ้ฟัด
ไอ้ฟัด
เออ
ไอ้หลอด
ฟัด มันเอ่อ member ในเซอร์พีแท็กไม่ใช่เหรอ
มันสตาฟเลยแหละ
อ๋อโพลซูเปอร์โพลิสแต่ว่าอ๋อ ได้โปรดอะ
วินเนอร์ วินเนอร์
เห็นไหมบอกแล้วคำทางแบบผมมันชนะ
เจอ
มันเล่นทีเผลอไอไอเด็กจอก
My darling น้องแมทเปล่าให้แก้ตัว
นี่ให้ โอ พี ผมไหมเนี่ย คุณให้ โอ พี ผมไหมเนี่ยฮะ
อ่ะอ่ะโทษโทษโทษ
เออให้ โอ พี มา
ไป อีกสักราวไหม
โอ้โห อัปปีมากอย่างนี้มันต้อง
มีใครกล้าไฟอีกสักราวไหม
อยู่ไม่ได้จริง
จัดจัดอีกสักราวเปล่าเมดูซ่าหาเกาะอื่นดิ
ผมไม่รู้ไอ้ที่เนี่ยผมไม่ชอบมัน
อันเนี้ยเจอแล้วโอ้
โอ้ย
โอ้โห
ไอแลนด์แลนด์ออฟสมายหรืออะไรเนี่ย เดี๋ยวอันนี้อ๋ออันนี้อันเดิมหรือว่าอันใหม่
อันเดิม
ไปไปอันใหม่ตรงนู้น
ระเบิดหัว
เดี๋ยวฟ้าตามผมมานะ
อ้าวทำไม
โอเค
หรือเราเราต้องเปิดแบบเพลงคริสต์มาสเลย
ตะ
คริสต์มาส
ไม่มันวันไหนแล้วเนี่ย ครับโอ้ย
ก็วันที่อ่านเราเป็นวันคริสต์มาสนะเดี๋ยวเอาเปิดนั่นแหละ
ใครวางตรงนี้
T P
มาวางตรงนี้
I B โอเค
อะไรของมึงเนี่ย โดนเหลือเกิน
เดี๋ยวไป
ที พี มาดีบูเบิร์ด
เดี๋ยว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 ทำคืนเดี๋ยวทำคืนให้ ให้ไอโตโยต้ามันโดน เขาเรียกว่าครอบครัวแห่งความหลอน
มันก็ต้องเจอแบบนี้ดิ
เอา เดี๋ยวโอ้คอมมานด์ โอ้ ก็สนนะ
อันนี้มันทุบไม่ได้เบิร์ดตรงไหน
ปล่อยไปอย่างเงี้ยอ่ะ ประจำที่
เดี๋ยวก่อนเอาโอพีขึ้นมาแป๊บ จะเคลียร์ของตัว
ใช่ แม่งโซนเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เอง ใครโซนมีถีบนะเนี่ย
อ้าว
ทำอะไรกันอีก
มาดูซ่าเดทอะ You are not longer โอ พี เอาไป อ้าว โอ พี ไม่มีใครมันปลด โอ พี เอาไป
โดดโดดลงไป
ปลด โอ พีทำไม
เดี๋ยว ผมไม่รู้แล้วครับตอนนี้เข้าเข้าท่อตัวเองเลเวอร์แล้วก็
เข้าท่อ
ลงครับ
แกแสดงเอาแสดงมาเดี๋ยว
เนี่ย ท่อเราอยู่ตรงเนี้ย
อันนี้มันท่อผม ท่อสีฟ้ารีบวิ่งเลยแล้ว สามสิบวิสามสิบวิ
ไอ้บูเบิร์ต ไอ้บูเบิร์ตไอ้บูเบิร์ต
แม่เรียกกินข้าวยังไม่ได้กินเลยเนี่ยอ้า
เอ้าโดนแล้ว โอเคเรียบร้อย
เอื้อ
เอา
บอกว่าขยับอย่าขยับตัว
โตโยต้าจบอะ
เอาโตโยต้า
โตโยต้าจบเกมแล้วอะ
เดท
บินลงมา
เดทหนึ่งลาย
บินลงมาเองไป
เดทลงมาแล้วเดทไปหนึ่งลาย game over ไปหนึ่งลายแล้ว
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวถือถือว่าผิดพลาดไหนบินลงมายัง
บินไง
ฮะ
อ้าวบินได้นี่หว่า
นะว่าบินบินลงมาแล้วบอกผมนะ
I believe I can fly <laughs> ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้บินเลย
ไม่ก็ปรับบินให้ไง
รอแป๊บเดียว ยังไม่ได้บินเลย
แล้วทำไมหม้อมันมันปิดเหมือนเดิมอ่ะไอ้บูเบิร์ต
ยังไงนะ
ทำไมไอ้ที่นั่นมันปิดเหมือนเดิม ไอ้ที่เราหล่นออกมามันปิดเหมือนเดิม
เรียก ยังไงนะ เมา
ไอ้ไอ้โตโยต้ามันแอบเปิดกล่องข้าง
อะ
เอา เดี๋ยว
อะอะไรนะ
แอบเปิดกล้อง
ฮะ
โตโยต้าของเต็มตัวเลยนะ
<laughs>
ผมถ่ายอยู่นะ เอากดผิดโอ้ เอา นี่แหละกดผิด งั้นแบบ งั้นเดี๋ยวทิ้งทิ้งตรงนี้ไปก่อนไปที่ใหม่ ตรงนู้น
ถ้าทิ้งใช่ไหมะ
ไอ้บูเบิร์ตในกล่องผมไม่มีลาวา
ของของผมก็หายมามากรอบใหม่เลยดีกว่าครับ
ไม่เอาก่อนเนี่ย เกาะใหม่จะเอาเกาะไหนอะ
อยู่ตรงเนี้ย
Lost all the way
เอ้า เฮ้ย
ไอเกียนไอเกียนโอพีถอยไป
ว่ะ กดเลยครับกดแล้ว กดแล้วไปแล้วนะ
เดี๋ยวโตโยต้าวีโอวีเฮ้ย
เอ้ย วิ่งหนีเอาตัวรอด
เฮ้ยอ้า อือ อ่านเรียบร้อยอีกหนึ่งเกาะ ไป เกาะใหม่
เฮ้ย
โซนโซนกันนั้นเนี่ย
ไอ้หนูดูซ่าไอ้ไอ้
ถือว่าโซนกันอยู่พอตัว
โดโดโด
กระดอจิ๋วไอ้ชา
มาตรงนี้มาตรงนี้ อย่ามายืด
เฮ้ยเราบินลงไปไม่ได้อ่ะ
ไอ้นี่ก็เล่นซะ เคลียร์ของให้
ไหน
โอ้โหตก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 
หมดทุกทุกคนดิเคลียร์ของเคลียร์ของ
no
ไม่มีใครบินได้นะครับของผมนี่แหละ
ผมมีปีกกลัวละ
อ้าวไอ้บูเบิร์ตทีพีไปที
ฮะ เอ้าตีอะไรเนี่ยไม่ใช่ พี วี พี ตรงนี้ ใครตีวะ
หลอยครับลุงครับโอ้ลุงครับลุงอ้าวไม่อยากมีเรื่องอ่ะจะไปละ เห็นว่าคอมแรงกว่าแล้วไม่สู้เนี่ย
โอ้
กูต้องซ้ำกูต้องซ้ำกูต้องซ้ำ มวยไทย Oh what the hell man เอื้อ
ลงไปนอน
เอื้อ โหใจร้ายมากเลยอ่ะอ้าว
โอ้โห diamond ได้ diamond แล้ว
เฮ้ย
ลงไปนอนทุกคน ที่ขุด
โอ้โห
ทีพี
โอ้ หัวใครนะวะเอ้ย
แล้วแล้วใครไปโดของเกาะไหนมาเนี่ย
เอ้ย
โอ้
ไอโตโยต้ามันโด diamond น่ะดิ
จบเถอะ คลิปนี้ แล้วเจอครับชีวิตบัดซบ คนไอ้พวกโต
เอื้อ See you tomorrow เอ่อสวัสดีครับ